คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 แนวทางรัฐบาลไทยนะครับได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับคุณหญิงงามใจนะครับ คุณหญิงงามใจนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลัก 5 มานะครับเด่น 5 วิ่ง 5 ลูด 5 นะครับชอบ 5 งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม 2 ตัวนะครับ 54 59 94 50 04 09 9 กับ 6 ด้วยนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม 954 950 054 904 นะครับเม็ดเดียวนะครับเน้นๆนะครับท่านผู้ชม2ตัวนะครับ54 54นะครับกลับตัวด้วยนะครับ3ตัวนะครับ954 054 954 054นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคุณหญิงงามใจนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดใบดำนะครับเลขเด็ดใบดำนะครับให้รวยนะครับเลขเด็ดบนนะครับให้หลัก 6 หลัก 7 นะครับให้หลัก 6 หลัก 7 นะครับคู่โต๊ดนะครับชี้ขาดนะครับให้หลัก 2 นะครับเด่น 2 วิ่ง 2 ลูด 2 นะครับชอบ 2 จัดเลยนะครับ3ตัวนะครับ 1 2 5 1 2 6 1 2 5 1 2 6 2 ตัวฟันนะครับ 1 5 1 6 2 5 2 6 6 7 เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขเด็ดใบดำนะครับตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับซองแดงนะครับซองแดงนะครับสั่งวิ่งนะครับงวดนี้นะครับให้หลัก 6 นะครับเด่น 6 วิ่ง 6 ลูด 6 นะครับสายวิ่งสายลูดชอบ 6 งวดนี้จัดเลยนะครับ รับประกันเลขวิ่งนะครับมาล้าน%นะครับ3ตัวให้มานะครับ7 6 3 7 6 5 7 6 3 7 6 5 2ตัวนะครับท่านผู้ชม 6 1 6 2 6 3 6 5 6 7 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับซองแดง ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับน้องเบญจานะครับ3ตัวให้มานะครับท่านผู้ชม7 4 2 3 6 8 2ตัวนะครับท่านผู้ชม4 2 7 4 7 2 3 6 3 8 6 8 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับน้องเบญจาทีเด็ดต้นไทรนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับวุฒินะครับ วุฒินะครับล่างเด่นนะครับงวดนี้ให้หลัก 4 หลัก 0 นะครับล่างเด่นนะครับให้หลัก 4 หลัก 0 นะครับจับคู่นะครับ 41 40 41 40 03 06 03 06 นะครับ3ตัวกันนะครับ3ตัวกันนะครับ02 48 02 48 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับวุฒินำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณสุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับโชคดีมีโชคทุกทุกท่านทุกทุกคนสวัสดีครับ